เพชรเฮ้ย adi เรียบร้อยเฮ้ยรอบนี้ของจริง สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมนะฮะวันนี้ก็ มีกาชามาดักก่อน EX ตัวใหม่มาแล้วนะผมเป็นคุซันนะกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นเองนะฮะ คุซันโล่เขียวนะฮะ ก็เป็นมาในส่วนของตู้ที่เป็นตู้รายเดือนนะเป็นแต้มกาชาเอาไปแลก สามารถแลกเศษตัวละครได้นะครับผมนะ ถ้าใครอยากได้2เด้งกับหนวดดำก็ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะรอหนวดดำมาแล้วก็เปิด แล้วก็ได้2เด้งเอาแต้มมาแลกคู่สันได้ด้วยนะฮะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะเสียงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมเป็นหวัดนะฮะ เป็นหวัดมา2วัน3วันละ ยังไม่หายเลยนะมีแต่น้ำมูกนะฮะ เสียงก็จะแปลกนิดนึงนะฮะผมนะ วันนี้จะมาสุ่มคู่ซันกันนะครับผมคู่ซันการันตีประมาณ 2,000 เพชรนะใช้แต้ม800แต้มนะครับผม มีแบบ step กับแบบธรรมดาแบบ step ก็คือให้เปิด20ครั้ง นะครับจะได้เศษประมาณ300นะฮะ ใช้เพชรประมาณ100ต่อ1ครั้ง10ครั้งก็1,000 20ครั้งก็2,000อ๋อแล้วแต้มก็จะได้พอดี <laughs> โอเคนะเดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะได้ก่อนการันตีหรือเปล่าการันตีเท่าไหร่ช่างมันนะฮะพูดทีไรไม่ผิดตลอดเลยนะ นะฮะส่วนใครที่ยังไม่มี ID ที่จะมารอเปิดหนวดดำเปิดคุซันก็ One Piece Shop ได้เลยนะครับผมนะ ลิงก์อยู่หน้าช่องนะผม One Fish Shop นะฮะ ID ดองเพชร เฮ้ยพูดไม่ได้ ID เพชรช่วยๆนะฮะ การันตี 5,000 เพชรแน่นอน One Fish Shop นะฮะจะโดนแบนไหมเนี่ยเฮ้ยการันตีไม่ใช่เฮ้ยลงแทงหนึ่งโดส โอ้ป่วยแล้วสมองไปหมดแล้วนะฮะสายวิ่งครับผม นะฮะ โอ้โหยาซบนะ ไปฮะ ก็ step ที่2กับ step ที่3นี้ได้เศษนะฮะได้เศษ5เศษกับ10เศษนะครับผม นะฮะใช้30เพชรกับ50เพชรนะฮะ รอบหนึ่ง3 step ใช้ทั้งหมด100เพชรนะฮะไป โอ้ย step ที่2นะครับผมเฮ้ย32 GR ทองทองนะฮะ ทองทุกอย่างทุกวันนี้มันไม่ได้แปลว่าเราจะได้ EX นะฮะ ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ก็มีนะฮะเป็นสายหมัดครับผม ตัวอะไรเอ่ยใครอ่ะโอ้ได้โคบี้โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโคบี้นะฮะ มาเราตบหนวดดำหนวดดำนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะมาเป็น สายหมัดที่สลับโล่เหมือนคุซันแต่จะเป็นหมัดมากกว่าไม่ใช่โล่นะ เป็นหมัดที่สลับเป็นโล่ได้นะครับผม skill น่าจะมีผลทุกธงเหมือนคุซันแต่นะฮะผมคิดว่ามันน่าจะแบบ มาแบบมากันรอได้ด้วยผมคิดว่ามันใช้ skill แบบ เหมือน skill Black Hole ที่ดูดลงไปนะฮะ อาจจะมีผลกับทุกธงที่มีที่เป็นธงตัวเองนะถ้ามีศัตรูอยู่ก็จะโดนดูดอาจจะโดนใบด้วยใบ skill เงี้ยหรือใบเคาน์เตอร์นะคือคิดไปนะฮะ คิดว่าน่าจะมีแบบนี้นะฮะ ส่วน skill ที่เป็น เฮ้ยได้ซาโตชิ skill ที่เป็นผลสั่นสะเทือนคิดว่านะ ถ้ามันจะอลังการแบบกราฟก็ได้นะ เหมือนแบบ กระโดดขึ้นไปแล้วก็แบบ ทุบอากาศเหมือนตอนที่มันสู้กับรอนะ แล้วเกาะถล่มกันก็ได้นะ เอาแบบเวอร์วังอลังการเหมือนกราฟไปเลยก็ได้นะฮะ แต่ผมคิดว่าตาตีปกติมันน่าจะมีติดสั่นเหมือนโหนดขาว ประมาณนั้นนะ อาจจะมีสถานะด้วยนะ ติดสถานะมืดอย่างเงี้ย นะครับ สถานะหลุมดำเนี่ยนะฮะ ทำให้คุณแบบใช้ skill ไม่ได้นะ นี่ก็เดาไปนะครับผมรอนะรอไลฟ์สดวันที่ 25 นะฮะ โอ้ยหายใจลำบาก โอ้ย ใครได้เข้ามาดูกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะผมใกล้จะถึง 1,000 sub แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ 913 sub นะครับผมอีกแค่ 80 กว่าคนนะผมทุกคนนะฮะ ใครได้เข้ามาดูกด sub ให้ผมด้วยนะฮะ ไม่ขออะไรมากนะฮะ มาฮะ โอ้โหธงเฮ้ยภูทองโอ้ยธงแดงฮะ อ๋อ โคบี้อีกแล้วนี่มันตู้โคบี้นี่หว่าโอ้โห เฮ้ย ได้โบเด้มาด้วยนะฮะ เสียงอาจจะ แปลกๆนะผมเป็นหวัดนะฮะ พยายามอัดคลิปให้มันจบอยู่นะฮะ ขอผู้สั่นมาเร็วๆด้วยเถิดนะฮะ ขอให้ไม่ถึงการันตีฮะขอสัก1,000 เพชรไป อีก 3,000 ผมจะไว้สุ่มตรวจดำไปละ แล้วค่อยแจก โอ้โห ข้ามนะฮะ เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ สายวิ่งมาดึกครับผม ได้ทุก step แล้วนะเนี่ย เอ้ย ดารามีบุกถล่มเอ้ย ไม่ใช่ ดารามีนึกว่าบุกถล่ม โอ้โห 2 ปีให้หลักดามีนะฮะ โอ้ย โอ้ย ทุกคน ผมจะรอดไหมเนี่ย ดมยาดมแป๊บหนึ่งนะฮะ มีน้ำมูกอ่ะ เอ้ย ไม่เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ย ข้ามฮะ <laughs> ทุกคน โอ้ยไหน ไปกันต่อนะเพิ่งเปิดได้3นะฮะมันต้อง20เลยนะฮะ ไม่ไหวแล้ว แต่ตัวข้าโอ้โหภูทองข้ามฮะเป็นสายบัตรเฉยเลยเป็นตัวอะไรวะ โอ้โหชอปเปอร์บุกถล่มโอ้นี่แค่ชิปผ้านะฮะ โอ้โหกังฟูไฟ นะฮะไปต่อฮะ เสียงผมเริ่มหายแล้วทุกคน เริ่มหายไปแล้วนะไม่ใช่เริ่มหายดีนะหายไปแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะ เอ้ย32 GR ธงแดงผู้แดงฮะ ข้ามฮะโอ้โหดาบิอีกแล้วอะไรวะ ดาบิกับโคบี้นะเนี่ยตู้นี้เนี่ย ไปฮะไปกันต่อฮะ โอ้ยตายตาย ภูทองเฉยข้ามฮะไม่มีธงยังมีอีกเหรอ สายวิ่งครับผม โนฟาบิโก้ครับผมวิ่งแดงนะฮะ โอ้โห ทรมานจิตใจผมมากสู้ชีวิตนะฮะ สู้เพื่อ1,000 sub นะครับผมสู้ต่อไปฮะ พูดเร็วไม่ได้เดี๋ยวหายใจไม่ทันแล้วฮะ ตอนนี้เราไม่สบายอยู่ <laughs> โอ้ย มาฮะผมธงแดงฮะเอ้ยฟูแดงฮะข้ามครับผม เฮ้ย4 รอบเลยยังไม่เจอคู่สันเลยนะฮะ ตอนนี้หมดเพชรไปประมาณ400เพชรแล้วนะครับผม มาฮะเฮ้ยกล่องแดง โอ้ธงแดง32 JR มีลุ้นนะเนี่ยมีลุ้นนะเนี่ย32 32 32แล้วเป็นเฮ้ย โอ้โหผู้ดำเย็ดเพชรเฮ้ย โอ้ตกใจทองทองเฮ้ยมันมีตัวอื่นด้วยเหรอ เบอร์เจเฉยอะไรวะ มีหน้าตู้ตัวอื่นด้วยเหรอ ไหนดูซิดูซิ มันก็ไม่มีนี่หว่า เดี๋ยวเป็นธงทองได้ไงวะ โอ้นี่ไงเบอร์เจส ฟิชเลต โอ้อะไรวะแม่งมาดักกันใช่เปล่าตกใจหมดอุตส่าห์ดีใจป้า ตู้นี้มีเบอร์เจสมาดักเฉยเลยนะฮะ เผลอๆแวนออก้าอาจจะมาดักในตู้คู่สารเอ้ยตู้ตัวดำด้วยนะ ธงทองฮะ ฟูแดงฮะ ข้ามไปดูไปเป็นตัวอะไรอะสายปัดฮะ โดฟาบิโก้อีกแล้วแต่เป็นบัตรฟ้าเรารอบนี้นะฮะ โอ้ย <laughs> โอ้โหฮะ อยากไม่เจอเลยนะผมหมดไปแล้ว400เพชรนะฮะทุกคน ผมขอพักแป๊บนึงผมต่อครับผม ดีขึ้นนิดนึงนะฮะเอาจะอดทนไปให้มันเสร็จแล้วกันนะครับผมละเฮ้ยจินเบมานะฮะโอ้โห สมบัติไม่มีนะฮะผม ผู้แดงข้ามฮะอุ้ย4 ดาวทุก step แล้วนะเนี่ย แต่มันไม่ออกคุณซานแค่นั้นแหละแปซิฟิสต้านะฮะ บัตรดำนะฮะ ไปกันต่อการันตี4 ดาว1ตัวครับผม step ที่3ในรอบที่5นะฮะเอาไว้ใจเย็นนะฮะ อย่าเพิ่งเอาเศษออกมานะครับผม มาฮะการันตีอยู่ที่บท step 2,000 แล้วก็ เราก็จะได้แต้ม800แล้วได้เศษอีก300นะก็คือได้5ดาว เฮ้ยเฮ้ย มันมีข้างตู้ก็คือเบอร์เจสผมเจอมาแล้วภูแดงฮะ โอ้โหธงแดง3ธงไม่เอาวะ โอ้อะไรวะเนี่ยคุณได้ชาบรา มาทำไมตอนนี้ <laughs> ใช่ต้องมาเป็นตี้ผมถึงมันถึงจะออกอ่ะ
สมมติว่ามาเป็นตี้แล้วมันไม่ออกให้
โอ้ ลบเกมทิ้ง เลิกเล่น
คนเปลี่ยนไอดี
ไม่ เลิกเล่นไปเลยดีกว่า เกมจะขี้โกงขนาดนี้นะฮะ โอ้เสียงไม่ไหว สายโล่ครับผมโอ้โหได้พ่อมาครับผม โอ้โห พ่อโล่แดกนะฮะ สมองก็เริ่มไปนะฮะตอนนี้ออกซิเจนเริ่มจะไม่พอแล้วนะฮะหายใจไม่ทันนะฮะ
หนักอีกครับ
<laughs> เป็นหวัดนะฮะ น้ำมูกเต็มจมูกเลยนะฮะ มาโอ้โหไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะการันตีแน่นอนเลยว่ะข้ามฮะ
แต่มีเพชรก็ยังหาสุ่มเลย
ครับผมรอ
รอที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่รอสองเด้งนะสุ่มหนวดดำแล้วก็มาแลกได้แต้มมาแลกคุซันด้วยนะฮะ
ใช่
คุ้มกว่าเยอะนะครับผมนะ
สรุปมาเป็นแรลลี่เหรอ
ได้สองเด้งนะแรลลี่ก็เอาแรลลี่ก็ยังคุ้มอยู่ผมว่าหนวดดำนี่แหละเนี่ยคุซันมากลุ่มหนวดดำมันก็ต้องมาแหละ
ใช่
เปิดไปนะฮะยังไม่มาเลยเว้ย วันนี้ดวงไม่มาดวงยังไม่มานะฮะ เว้ย โอ้โหข้ามฮะยังเฮ้ยธงทอง ธงทองเมอร์เจแน่เลย มาลุ้นกันธงทองธงทอง ธงทองเป็น อ๋อได้เมอร์เจส โอ้
อีกแล้วเหรอ
ธงทองผมกดข้ามไงมันก็เลยข้ามไปเลยมันมีแล้วไง
เมื่อกี้เคยได้มา
เนี่ยเมอร์เจส มันมีตัวหลุดดึงเลทไงมันมีตัวหน้าตู้สองตัว มันแค่ไม่ขึ้นรูปให้ดูเฉย
เหมือนตู้ไอ้นั่นอีกแล้วตู้เฟอร์
ใช่ ใช่ เซิร์ฟเฟอร์ยังดีมันมีรูปให้ดูอันนี้ไม่มีรูปมีแต่คุซัน รายละเอียดตัวละครก็มีแค่คุซันต้องไปดูอัตราการออกถึงจะเห็น
นี่มันต้องเล่นแบบนี้สิ
โอ้โหข้ามฮะ
บอกเลย
โอ้โหหมดไปแล้ว600เพชรนะฮะ
บอกเลยผู้ชายก็เล่นสนุกเหมือนกันนะ
ไปฮะผมไปกันต่อฮะ <coughs> ได้สนุกได้สนุกคุซัน
ใช่
สายโล่เปลี่ยนไปสายหมัดส่วนไหนคนก็จะใช้เป็นสายโล่นะฮะ
เออ
เฮ้ยกล่องแดงว่ะธงแดงเฉยเลย32 GR ภูทองภูแดงฮะ ธงแดงมาอาจจะเปลี่ยนเป็นธงทองก็ได้นะใครจะไปรู้นะฮะ เป็นวาด
โดน
สายบัตรค่ะ
ถ้าเกิดผมเล่นคูซานและโดนจะรู้ยิ่งเขียวฆ่าตายตัวเอง
<coughs> เลิกเล่นไปเถอะ <laughs> ไปฮะ
โอ้โห
เต็มที่3การันตีฮะ ไป
แล้ว
เสียงแปลกๆหน่อยนะฮะเป็นหวัดนะฮะวันนี้นะฮะเฮ้ยจินเมมากล่องแดงฮะ ธงทองฮะ และเป็น32 GR นะครับ มาฮะมาเป็นตี้ไหมไม่มาภูทองไป เฮ้ยภูดำเว้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย <coughs> ขออภัยทุกคน สายวิ่งครับผมเบลามี่นะฮะ สายหมัดครับผมเป็นตัวอะไรวะ โอ้โหเอสหมัดฟ้านะครับผมโอเค นะฮะไปทำภารกิจเอาเวล100แล้วกันนะ
โอ้โดนตัดเลือดอีก ไอวิ่งหาย
ฮะ หมดไปแล้ว700นะผมยังไม่เห็นแม้แต่หัวเลยนะฮะ ไปกันต่อครับผม นอกจากจะโทรศัพท์จะสู้ชีวิตแล้วตอนนี้คนก็สู้ชีวิตด้วยนะฮะทองแดงมา2นะฮะผม เปลี่ยนเป็นทองทองให้ผมดิ สายวิ่งฮะเป็นตัวอะไรวะยังไม่มีเลย โอ้โหรอครับผมฮะ รอพี่เขียวนะฮะ มาอีกตัวฮะ แล้วเป็นสายวิ่งเอ้ยสายหมัด โอ้โหได้เอสอีกแล้วอะไรเนี่ย เศร้าใจนะฮะ อย่าหาเปิดนะผมอย่าหาเปิดอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะฮะไว้เราเปิดตู้หนวดดำดีกว่านะเอาแต้ม แล้วค่อยมาเปิดแต้มเพิ่มจากตู้นี้นะฮะอาจจะได้คู่ทางคู่ซันแล้วก็หนวดดำเลยนะฮะผมใกล้แล้วนะเก็บเพชรไว้เถอะนะครับผม ตอนนี้ผมก็เอาไอดีลองมาสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะฮะดูสิมันออกยากมากเลยนะ ขนาดว่าคนดวงดีอย่างผมมาเปิดมันยังไม่ออกเลย เฮ้ยทองทอง มาดิ
กี่รอบแล้ว
มาดิเรียบร้อยเฮ้ยรอบนี้ของจริงว่ะทุกคน <laughs> หายเป็นหวัดทันทีเลยเรียบร้อยครับผม
สรุปทองทองดึงแบบนี้มาเป็นไอ้ตัวอะไรนะ
<laughs> เมอร์เจสเหรอ
เอเวอร์เจอีก
ไม่เอาดิโอ้โหเรียบร้อยผม กลุ่มโจรสลัดหนวดดำคู่ซันมาเป็นของเราแล้วนะฮะโอ้โหฮะ เฮ้ย ได้เพชรเหลือไว้สุ่มหนวดดำแล้วเว้ยถึงการันตีด้วย 3,900 นะฮะ โอเคเหลือ 3,800 นะเหลือจะมาสุ่มเพิ่มอีกแค่สักถึง10 step แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่านะ เก็บเพชรไว้สุ่มตัวอื่นดีกว่านะฮะผมเว้ยได้คุซันแล้วเว้ย800เพชรนะครับผมเฮ้ยทองทองมาอีกธงฮะ เมอร์เจสแน่เลยมาแบบเนี้ย เป็นสายโล่เฮ้ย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 เป็น โหได้เมอร์เจสนะครับผมโอ้โห
อีกแล้วเหรอ
ไอ้หนุ่มกล้ามโตนะฮะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ทองทองสายหมัดครับผม เฮ้ยการุการ่าครับผมไม่ได้เจอนานแล้วไอ้คนป่านะฮะช่วงนี้เขาหนีไปอยู่ป่าอยู่นะ
โคตรแรง โคตรแรง
ใช่แรงจริงนะ
ตัวเปิดนี่กะที่บางทีเกือบตาย
เสียดายนะ เสียดายมันติดสถานะ มาฮะ เปิดอีกรอบเดียวพอนะฮะ
เรา
เราได้แล้วนะฮะเราไม่ฝืนนะฮะไม่ฝืนตัวเองนะครับผม
รู้ตอนแรกอะไรมา
ข้ามฮะเฮ้ยสายบัตรอีกแล้วฮะ มันได้4ดาวทุก step เลยนะถึงมันไม่มีการันตีมันก็ได้นะถือว่าดีอยู่นะ แต่ตัวก็จะตัวเก่าๆหน่อยนะครับผม หาได้อุติด้วยนะฮะโอเคน้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะออกโคซันนะฮะ เสียงเปลี่ยนแล้ว
ผมเอาดีล็อกส่งละ
ได้ไหม
ได้ตัวหนึ่ง
<laughs> ได้ตัวอะไร
ตัวทำประตู ร่างเก่า
<laughs> วิ่งแดงด้วยนะ
จ้ะ
เอาวันนี้ก็ยังมีอีกโอ้โหสุดยอดว่ะมาทุก step จริงๆได้บรูคนะฮะบรูคเกาะโฮเค้กนะครับผมตัวนี้ก็เล่นสนุกนะฮะสามารถปล่อยไอ้วิญญาณเขียวๆออกมาก็จะคนที่โดนก็จะหนวดสตินะฮะ แล้วก็ดึงธงเร็วด้วยนะฮะแล้วก็มีแช่แข็งด้วยนะครับผมตัวนี้นะ เคยเล่นมาอยู่ ช่วงหนึ่งนะ
อ๋อ
สเต็ปส่งท้ายกับคุซันนะครับผมธงทองฮะ27 GR นะฮะผม ภูทองครับผมมาอีกตัวไม่ล่ะ เฮ้ยอาจจะเปลี่ยนเป็นธงทองก็ได้นะฮะ โหได้วิสต้านะโอ้โหไม่เจอนานแล้วนะวิสต้าเนี่ย เออไม่เจอนานแล้วนะวิสต้านะครับผม สุ่มไม่ค่อยออกเลยนะ ส่งท้ายตัวนี้ด้วยสายวิ่งครับผมเป็นตัวอะไรเอ่ย ผู้ได้จานแรลลี่นะครับผม ซิลเวอร์แรลลี่นะฮะร่างหนุ่มนั่นเองนะครับผม นะฮะก็จบไปสำหรับคลิปสุ่มคุซันนะผม ใช้ทั้งหมด900เพชรแต่ผมได้คุซันมา1ตัวนะฮะ
อะไรกันเนี่ย
รับของขวัญกันเราจะได้เวลเท่าไหร่เลเวล66นะครับแล้วก็ได้แต้มมาประมาณ360นะฮะไม่รู้ว่ามันแลกอะไรได้บ้าง นะครับผม มันก็จะได้แลกได้เศษคู่ซัน50เศษนะฮะ ได้ใช้200แต้มนะฮะก็จะเป็น400แต้มก็จะได้แลกอีก ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ100เศษนะครับผมนะก็จบไปสำหรับคลิปคู่ซันนะเหลือเพชรไว้เปิดหนวดดำดีกว่านะฮะผม นะเดี๋ยวเปิดเสร็จเดี๋ยวมาแจกเลยนะคลิป ID นี้นะฮะผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ